สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์หน่องกับรายการเปิดดวงรายวัน
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์หน่องกับรายการเปิดดวงรายวัน
วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สีมงคลวันนี้จะมีสีแดงสีขาวและสีเขียว เลขเด่นประจำวันนี้จะมีเลขหก เลขเจ็ด เลขสอง เลขหนึ่ง เลขห้า และเลขเก้า สำหรับเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ เลขเสริมดวงของคุณคือ หนึ่งสองแปดเก้าห้า ท่านที่เกิดในวันจันทร์เลขเสริมดวงของคุณคือ ศูนย์สามหกสองหนึ่ง เลขเสริมดวงของคนวันอังคารคือ หนึ่งเก้าแปดสามสี่ เสริมดวงของคนพุธกลางวันคือ หนึ่งห้าเจ็ดสี่แปด เลขเสริมดวงของคนพุธกลางคืนคือ หกเก้าสี่หนึ่งเจ็ด ดวงของคนวันพฤหัสคือ เจ็ดสองศูนย์แปดเก้า ดวงของคนวันศุกร์คือ หนึ่งศูนย์ห้าเก้าหก เสริมดวงคนวันเสาร์คือ หนึ่งสามหกแปดศูนย์ สำหรับฮานอยพันล้านเย็นนี้นะคะ ห้าศูนย์แปดหนึ่งสองเก้า ห้า ห้าศูนย์แปดหนึ่งสองเก้า เป็นเลข ฮานอยพันล้านเย็นนี้นะคะ สามารถฟังเต็มๆได้ในเพจอาจารย์หน่องในการไลฟ์สดในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆ โชคดีทุกคนค่ะ